ครับผมขนลงแล้วครับ ยังไม่บอกนะครับว่าแบรนด์อะไรนะวันนี้ผมจะมารีวิวในการติดตั้งนะครับ หลังจากที่ ดูมานานนะว่าเราจะใช้ รุ่นไหนและรุ่นไหนที่ถูกกับวัตถุประสงค์ของเรานะครับ ก็มาจบที่ตัวนี้นะครับ วันนี้ผมจะกบดำจะพาเพื่อนๆมาดูการติดตั้ง
ลงเลยปะ
ลงเลยวางนี้เลย
เนี่ยเอาเงี้ย
ติดตั้งทั้งหมด
มันหนัก
ผม
ไม่เท่าไหร่วะ
สามหลังนะครับสามหลัง ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นแบรนด์อะไรนะครับ แล้วก็ถ้า <coughs> ต้องมีสปอนเซอร์ละมั้งเนี่ยเราอะแหลม <laughs> ใครจะเป็นสปอนเซอร์กบดำก็ได้นะครับ ตอนนี้ คลิปที่แล้วที่ผมรีวิว การไปซื้อ rack มาเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กับผมกำลังจะทำการใส่นะครับการทำการติดตั้ง นะครับ แล้วก็จะเหลืออีก2คันนะครับ ก็กำลังจะมา เขาติดตั้งเรียบร้อยแล้วมั้ง2คันนั้นน่ะ ยังพี่
น่าจะ
ติดตั้งมาเลยติดตั้งมาเลย
อ๋อติดตั้งมาเลยแต่นี้ตอนนี้เรามาติดตั้งเองเนาะ เดี๋ยวดูรีวิวของผมไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ ติดตั้งตัวนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวอีก2คันค่อยดูทีหลัง ตอนนี้ก็ จะทำการติดตั้งแหละนะครับก่อน3ตัว ผมใช้3คานนะจริงๆ2คานก็พอนะครับ แต่ด้วยความโล
นี่บ้าหรือเปล่า
หรือจะดูเต็นท์ก่อนดูเต็นท์ก่อนไหม
ฮะ
หรือก็ติดหรือเต็นท์ดูไหม
ได้พี่
เดี๋ยวดูเต็นท์ก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวยังไงก็ ค่อยมา
เละหรือเปล่าแหกตาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
ติดตั้งคาน
ไม่แหกอะพี่ถ้าอยู่ตรงนั้น
อ๋อร้านนี้ก็ไม่มีขายใช่ไหม
ไม่มีพี่
ก็ สั่งมา3ชุดนะครับสำหรับ ตอนนี้ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่า สายนี้กำลังมาแรงและจริงๆกบดำก็ดูไว้นานแล้วนะครับก็พยายามจะดูว่าตัวไหนที่เหมาะกับเราก็มาจบที่ตัวนี้ใช่ไหมพี่
ครับ ดีและถูก ถูกและดี
ราคาไม่สูงมากนะครับ แล้วก็มันถูกวัตถุประสงค์เราอะ เพราะเรานอนแค่2คนเนี่ย
คืออะไรครับ ให้เห็นสัญญาณแรกก่อน
สัญญาณแรกก่อน
นี่คืออะไร
คืออะไร
คู่มือ
คู่มือนะครับ ก็ จะเป็น รุ่นนี้แล้วกันนะครับ
อะไรพี่
TJM นะครับ
เทมาเลยไหม
ผ้าใบ
ได้พี่มันเป็นไอ้นี่
ก็ต้องบอกก่อนว่าติดตั้งกันมันก็ไม่ยากครับเราติดตั้งเองได้นะครับ
ทางไหนก็ได้ต้องลงไปก่อน
ยกแล้วครับผม
ขึ้นหัวขึ้นข้างขึ้นข้างแล้วดันเข้ามา
แล้วใครไปรับฝั่งนู้นอ่ะ
ดันได้เลย
ดันได้เลยไม่ต้องรัด
เอามันโดนรถป่ะผมไม่โดน
ไม่ใช่รถเรา
น็อตไม่ถึงน็อตไม่ถึงน็อตไม่ถึงไม่เป็นไร
เลื่อนไปเลื่อนไป
คิดว่าไม่ใช่รถเราอย่าไปซีเรียสมัน ทำไปทำไปเด็กๆ
โอ้ยโดนตัวไอ้นี่หลังคารถแล้ว
โดนทั้งมันโดนทั้งมัน
โอเคโอเคเนี่ย
ไหนล้ำแบงค์หลังนิดหน่อย
เอายกข้างหน่อยป่ะ
เร่งเร่งเร่ง
เลยไปก่อน
เนี่ยพี่กบเดี๋ยวค่อยๆกระดันไป
โอ้ โอเคเลยเว้ย
กำลังโอเคแล้ว
เดี๋ยวเราก็มาวัดระดับเอาครับ
ต้องโอสิเสียตังค์
เสียตังค์แล้วไม่โอได้ไง โอไหมเสียตังค์แล้วโอไหม โอเค
ดันมาดันมา
เดี๋ยวเรามาดูระดับกันนะครับแป๊บหนึ่งนะ
ได้แล้วเนี่ยระดับผมเนี่ย
เฮ้ยมาด้านหน้าอีกนิดนึง มาด้านหน้านิดนึง
6 โล 5 กว่าโล58 โล
ใครอยู่ด้านหลังไม่มีใครอยู่ข้างหลัง
ปิดฝาดันมาหน้าหน่อยแหลมดันมาหน้าหน่อย
ปิดฝาแล้วติดเปล่าให้
ไม่ติดไม่ติดดันมาหน้าหน่อย
โอเคพอใจเย็นดิระดับเม็ดนี้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราปรับเม็ดทีนึง เอาข้าวไปก่อนพี่เดี๋ยวเราปรับเม็ด ยังใจเย็นเดี๋ยวค่อยล็อกจะดูว่า balance มันได้ไหม
ใครเป็นคนยุครับ ใครเป็นคนยุ ใครเป็นคนยุ ไหนวะ ใครเป็นคนยุใครเป็นคนยุพี่ ใครเป็นคนยุ
ไม่รู้
มันชี้มาทางนี้ชี้มาทางพี่ใช่พี่ป่ะ
ก่อนอ่ะใครติดก่อนอ่ะ
ฮะ ใคร
มีก่อนอ่ะ
ไอ้นี่ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวติดตั้งปรับระดับก่อน ครับตอนนี้ก็ ติดตั้งแหลกหลังคาของ FCR นะครับ สำหรับเจ้า New Fortuner นะ
ถอยหน่อยดิมันต้องคลายเยอะๆหน่อย
ไหนๆครับฝั่งนี้เราก็พอพิการก่อนแป๊บนึง
แบตจะหมดด้วย
ขึ้นอันที่2ครับ
แล้วบันไดยิงไงวะ
ก็เดี๋ยวคู่คิดกลับมา ใช่ไหม ปึ๊บลง
เอาปุ๊บ เบา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮึบ
มาดันนะ
มา โอเค เพราะทุกคนต่างมีประสบการณ์ ไม่ต่ำกว่า0 ปี ผมไม่เคยทำกันเลย
ง่าย
ง่ายๆไม่มีอะไร เนี่ยไม่มีอะไรครับนี่ของผมนี่แค่น็อตขาดตวงนะกว่าจะวิ่งหาซื้อน็อตได้ หายแรงไปหน่อยน็อตขาดไปแล้วก็เลยปกติจะติดคันแรกนะ แต่กลายเป็นว่าคันสุดท้ายครับ ยังไงก็เอาให้ทันเคอร์ฟิวนะเว้ย อยู่นี่ครับ แต่เดี๋ยวก็ ช่วยกันทำแป๊บเดียวโอเค ก็ตอนนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเหลือขั้นตอนการใส่บันได ปึ๊บ
เอาลูกยางอยู่ฝั่งไหนพี่กบ
เดี๋ยวดูคนพี่เอาบันไดเอ้ย
เอา
หน้าผม
เอา
แป๊บนึง
ง่าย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 
ง่ายๆเดี๋ยว อยู่ฝั่งใน
อ๋อต้องอยู่ฝั่งใน
ฝั่งใน
เอาพี่กบใส่ก่อน
แป๊บ
เราติดตั้งนะ
รับครับรับครับ
เฮ้ยใช่เหรอ
<laughs> ใครจะติดตั้งเราก็ติดตั้งให้ไงพี่ถ้าสั่งอ่ะ เดี๋ยวอีกหนึ่งคันนะครับ รถเชฟป๊อปอีกหนึ่งคันครับ ตอนนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งหลังเหลืออีกหนึ่งหลังนะครับ ของผมเอาไว้คันสุดท้ายเลย เตรียมพร้อมครับเดี๋ยว คลายร็อกนี่ออกหาเที่ยวครับ ระวังโดนมาไปครับ <laughs> ขีดดูด้วยครับ ก็จะเป็นไซส์นี้นะครับเพื่อนๆ24 14 24 140 130นะครับ นอนสองคนกำลังโอเคครับตัวใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยสบายเลย แต่ถ้าสามคนก็ต้องไปเล่นไซส์ใหญ่กว่านี้เนาะ
1.9 ใหญ่ไปพี่
แต่ดิ ใหญ่ไปเพราะเรานอนกันแค่ ผิดด้านครับ <laughs> เพราะเรานอนกันเต็มที่ก็สองคนอยู่แล้ว
สองคน
ไม่ใช่พี่นาฏ
สอนสาม
ตอนสาม
สอนสามเราไม่แนะนำครับ
มันไม่แนะนำไม่ดีมันจะทำให้เต็นท์เสียหาย
เป็นเสียหายคานเราไม่ได้
พี่เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยว พอจะเดี๋ยวอันนี้ขึ้นแล้วก็จะเป็นทรงนี้นะครับ มันมีจั่วสี่มุมนะ มีจั่วหน้าหลังนะครับแล้วก็มีหน้าต่างซ้ายขวา ซ้ายขวาด้วย
ถ่ายข้างใน
สายตอนขึ้นป่ะตอนขึ้นเหรอ
ดึงระหว่างเต็นท์ไม่ให้มันนั่นกันสองฝั่ง รัดสองฝั่ง แต่รัดตอนเก็บ
สวยทรงสวย สีสวยทรงสวย ต่อไปเราก็จะไม่หลังแฉะแล้วใช่ไหมน้อง
ฮะ
ไม่หลังแฉะแล้วใช่ไหม
ไม่แตะแล้วครับ
สบายแล้วเพื่อนไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้ว
ไม่ต้อง
ไหนกบดำมีทั้งนานเนี่ยดึงเพลงกันอยู่นั่นแหละ
รอไงเรารอ
สรุป กูสั่งมาคนเดียวแต่ว่าทุกคนมีหมดเลย ตะลุงเป็นเหตุสังเกตได้
ไม่งั้นก็ไม่มีเราต้องขอบคุณลุงนะ
ขอบคุณลุงมากครับที่ทำให้
ไม่งั้นมึงก็ไม่เอา
เฮ้ย
ก็
แหลมงั้นเดี๋ยวเราไปที่ลุงดีกว่าแล้วไปกลาง เนี่ย5-6 คันนะ
นี่ของลุงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ถ้าคนเดียวต้องเสียบก่อนเสียบข้างเลยข้างอย่างเดียว
ทะแยงทะแยงทะแยงฝั่งนี้นั่นแหละ
เอง
ไปไหม โอเค
ค่อยๆค่อยๆสปริง
สีสวยด้วยแล้วทรงมันโอเคครับเพราะนอนสองคนประมาณนี้กำลังโอเคนะ
โอ้ยกว้างพี่แล้วหลังคามันสี่ด้านหน้าต่างสี่ด้าน
แล้วมันโฟด้วยมันเปิดได้สี่มุมอ่ะ เห็นไหม
แต่มัน20,000 บาท
20,000 กว่าราคา จับต้องได้
แล้วก็นอนได้จริง
นอนได้จริงครับ เดี๋ยวให้ น้องเขากลางให้เรียบร้อย
เฮ้ย ป๊อบมีคุณมีบ้านแล้วอ่ะคุณจะกลัวอะไรอ่ะ
<laughs> รีบติดครับเดี๋ยวกลับโกฟิล
เดี๋ยวดูพี่ติรถสองคันครับรถยกสองครับรถเจิง
แต่ดูว่าเป็นยังไง
เนี่ยว่า
เยี่ยอะไรพี่
ต้อง 4 นิ้วดิ
มันต้องเสียตังค์ตามแล้วอ่ะ มันต้องสี่อ่ะ
แต่ดูแล้วคันนู้นอ่ะคันนู้นอาจจะต้องเสียตังค์ยกขึ้นนะดูแล้วนะ อยากหน้าแล้วครับ โอ้นี่มุ่งมั่นหน้าดูเลยนะเนี่ย นี่ไม่ธรรมดานะ
เป็นแล้วอ่ะ
โอ้โห
หลังที่สามแล้วอ่ะ
หลังที่3แล้วอ่ะ
รับมาเลยพี่10 หลัง20 หลังมา
ครับใครจะติดตั้งก็บอกได้นะครับสั่งได้นะ
พี่รู้ตรงยัง
อะไรนะ
อ่ะแล้ว
เอาอะไรดีวะเอาต้องอะไรวะ
ตกมุมได้อ่ะมุมก่อน
ได้
อะไรเนี่ยคุณเนี่ย ทีกูก็เปียกฝนเนี่ย
เฮ้ยคุมแล้วมันหล่ออ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย คุมแล้วมันหล่อว่ะ
บอกแล้วก็ลองนั่นก็จบแล้วเนี่ย
โอ้ยคุมแล้วมันหล่อเว้ย
เฮ้ยทำไมไม่ลองผมวะ
เป็นไงครับในการติดตั้งเต็นท์ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูสองคลิปสองมาดูเต็นท์ที่ตั้งแล้วแล้วกันนะครับ ติดตั้งแล้ว สามารถล่อ ตาย
เฮ้ยได้ว่ะ เหมือนที่ขายเต็นท์เหมือนที่ขายเต็นท์เลยอ่ะ
ก็นะครับคลิปนี้ก็คงจะจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับฝนตกหนักเลย สองคันนี้เสร็จไปแล้วนะ
หลบนะหลบนะหลบนะยก
เหลือคันผมยังไม่เสร็จ
ได้
เป็นไงพี่เหนื่อยไหม
ไม่ง่ายพี่มันไม่ยากหรอก
ไม่ยากง่ายๆโห
มันเป็นครั้งแรกไง
ครั้งแรกของเรา ก็โอ้โหสามอันนะครับยังแหลมเลย เมื่อกี้ได้ถ่ายรูปสองคันปะ
ถ่าย
เสียดายนะครับเพื่อนๆไม่ได้
แต่ถ่ายได้แป๊บเดียวฝนตก
ถ่ายเพื่อนๆชมกันนะครับเพราะว่าฝนตก นี่บล็อกอยู่นี่อันไง นี่ของใครอันหนึ่งอะแบ่งกันคนละอัน เขายังไม่เสร็จแต่ข้าวของผมก็เปียกไปแล้วเดี๋ยวต้องขันน็อตแน่นก่อนน็อตยังขันไม่แน่นนะครับสำหรับนู่น ก็สองคันนี้ก็ สวย เสียดายครับเพื่อนๆฝนตก ตกหนักด้วย แหมอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วไม่น่าเลย เวลาหุ้มไปแล้วมันสวยครับ TJM อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะผ้าใบมันสวยอ่ะ TJM นี่ครับ สี่มุมสี่มุมมีช่องสี่มุมนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นคันผมนะครับก็ รอครับ TJM ปั๊บโอเคไหมถูกใจไหม
โอเคครับ
ชอบไหม
สุดยอด
เราจะเป็นคนชั้น
สูง
<laughs> เราจะไม่นอนหลังแฉะแล้ว
ตอนฉันนั่นเป็นคนชั้นสูง
สูง <laughs> เราจะไม่นอนหลังแฉะแล้วครับเพราะว่าเราก็เที่ยวลักษณะว่านอนเต็นท์มาพอสมควรนะครับก็เหมือนกับ ก็เปลี่ยนไปเนาะมันเราก็เปลี่ยนมานอนเต็นท์หลังคาดูบ้างเห็นก็ว่าสบายกันนะครับ ก็เลือก TJM นะครับมั่นใจเราเลือก TJM นะครับ ก็คลิปนี้เพื่อนๆก็คงจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยมัวแต่ติดตั้งกันนะครับสามหลังนี้ก็ใช้เวลาพอสมควร เพราะว่าต่างคนต่างไม่เป็นเลย แต่ก็ไม่ยากครับพอเรารู้แล้วมันก็ไม่ใช่ยากง่ายๆแหมฝนเจ้ากรรมมาตกซะก่อนนะครับ ของผมก็ยังขันน็อตไม่เสร็จเลยนะเหลืออีกหลายอย่างเลย โอเคครับเพื่อนๆ ก็ คลิปนี้ เอาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ว่ากบดำจะพาไปดูอะไรนะครับ โอเคครับสวัสดีครับเหนื่อยมาก